นี่คือครั้งแรกครับในประเทศไทยสำหรับ BYD Lab ที่เตรียมโชว์ความยิ่งใหญ่ของYANGWANG U8 ที่สามารถขับลอยน้ำได้นานถึง 30 นาที ในสระน้ำของจริงที่ลึกถึง 1.5 เมตร โดยมีความจุน้ำถึง 1.2 ล้านลิตร และมีพื้นที่กว่า 5,000 ตารางเมตร เตรียมพบกันจริงได้ที่งาน Motor Show 2025 ฮ5 เมืองทองธานี และเริ่มเจอตัวจริงได้ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายน 2028 นี้ครับ
สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
แต่ก่อนที่จะเจอตัวเป็นๆ วันนี้เราจะพาไปดูสเปคเบื้องต้นกันก่อนครับ สำหรับ BYD YANGWANG U8 นี่คือ Range Rover หรือ G-Class แห่งเมืองจีน ในรูปแบบ SUV 4 Wheel Drive Luxury ที่มีเทคโนโลยี REEV ที่จัดมอเตอร์ไฟฟ้ามากถึง 4 ตัว โดยมีพละกำลังรวม 1,197 แรงม้า แรงบิด 1,280 นิวตันเมตร ปั่นไฟด้วยเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบ โดยทางยางหวัง ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ในระดับ Luxury ของ BYD อีกด้วย รวมถึง BYD YANGWANG U8 จะถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม E4 ที่มากับเทคโนโลยี DR ในช่วงล่างแบบ High-End Suspension ที่สามารถบังคับเลี้ยวได้ถึง 360 องศา รวมถึงวิ่งแบบ Crab Walking และลุยน้ำได้แบบสะเทินน้ำสะเทินบกนานถึง 30 นาที ด้วยความเร็ว 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในน้ำ สำหรับมิติตัวถังของ BYD YANGWANG U8 นั้นจะมีความสมมาตรอย่างมาก โดยมีความยาวอยู่ที่ 5,319 มิลลิเมตร กว้าง 2,050 มิลลิเมตร สูง 1,930 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,050 มิลลิเมตร พร้อมที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาด 2,050 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลง และมีความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ 75 ลิตรครับ ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะถูกติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 23.6 นิ้ว พร้อมชุดมาตรวัดแบบ Full Digital ขนาด 12.8 นิ้ว และหน้าจอสำหรับผู้โดยสารตอนหลังขนาด 12.8 นิ้วอีก 2 จอ ส่วนเบาะนั่งจะมีเลือกทั้ง 2 แบบ คือแบบ 2 แถว 5 ที่นั่ง และแบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง พร้อมหลังคาสกายไลท์และเซ็นเซอร์มากถึง 38 ตัว พร้อมเรดาร์ 3 ตัว และกล้องมองภาพรอบคัน 16 ตัว และในด้านความสามารถในการลุยน้ำหรือออฟโรดจะได้แก่ความสามารถในการลุยน้ำได้ถึง 1,000 มิลลิลิตร หรือ 1 เมตร มุมไต่มากถึง 36.5 องศา มุมจาก 35.4 องศา และมุมคล่อมถึง 25.5 องศาครับ ในด้านขุมพลังและสมรรถนะในการขับเคลื่อนนั้น ก็ถือว่ามาแบบเหลือล้นครับ ในระบบ REEV 4 มอเตอร์ บวกกับเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบปลั๊กอิน โดยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัว ที่ให้พละกำลังรวมถึง 1,197 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 1,280 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ ปั่นไฟด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 เทอร์โบ 272 แรงม้า เพื่อเก็บไฟเข้าแบตเตอรี่ที่มีขนาดความจุ 49 กิโลวัตต์อาว โดยมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 3.6 วินาที ทำความเร็วสูงสุดที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง 180 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC และวิ่งด้วยน้ำมันบวกกับไฟฟ้า จะได้ระยะทางรวมกันมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC มาพร้อมระบบการชาร์จกระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 6 กิโลวัตต์ และการชาร์จกระแสตรง DC รองรับสูงสุด 110 กิโลวัตต์ และการชาร์จ DC จาก 30-80% จะใช้เวลาเพียง 18 นาทีเท่านั้นครับ ส่วนราคาค่าตัวของ BYD YANGWANG U8 ที่เปิดขายอยู่ในจีนนั้น จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 196,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยตกประมาณ 5,490,000 บาท ซึ่งยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามครับ เราจะได้สัมผัสคันจริงครั้งแรกในประเทศไทยที่งานมอเตอร์โชว์ 2025 Impact Hall 5 เมืองทองธานี ในระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายน 2568 นี้ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ